การทำงานเรื่องมีปัญหาเนี่ยเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการสื่อสารค่อนข้างสำคัญนะครับ การสื่อสารสำคัญอย่างไรฮะ เราเคยได้ดูหนังเรื่องสามก๊ก มาเยอะแล้วแต่สามก๊กภาคพิสดารเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ฟังกันหรือดูกันนะ สามก๊กเนี่ย มีปัญหาเรื่องเคสของการสื่อสารอยู่ตอนหนึ่งเป็นสามก๊กภาคพิสดารนะครับตอนนั้นมันจะมีสองก๊กมาสู้กันแต่มันมีแม่น้ำฮวงโหกั้นอยู่ก๊กของโจโฉกับก๊กของหงเป้ง ทีนี้แม่น้ำฮวงโหกั้นอยู่ มันจะตะโกนเรียกหากันก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ปวดคอมันก็เลยใช้ภาษากายหรือภาษาท่าทาง body language ในการเจรจาความทางการศึกนะครับก๊กของโจโฉอยู่ฝั่งหนึ่งหงเป้งอยู่ฝั่งหนึ่งโจโฉเริ่มเจรจาความศึกเลยนะโจโฉเริ่มนี้ หงเป้งอยู่ฝั่งหนึ่ง โจโฉอยู่ฝั่งหนึ่ง หงเป้งอยู่ฝั่งหนึ่ง เรียบร้อย การสนทนาความจบลง ก๊กของโจโฉบอกลูกน้องไอ้พวกเรากลับไป ลูกน้องงงท่านจอมทัพท่านเจรจาไงกับไอ้หงเบ้งล่ะ ทำไมเราถึงกุริกุจรกลับมันไม่เห็นกวีกวาดกลับบ้าง คืออย่างนี้ เราบอกงี้ กูล้อมมึงไม่หมดแล้ว มันบอกกูตีทีเดียวแตก เราก็เลยบอกเรามาสามกองพลนะ มันบอกมันไม่กลัวพี่ชัยสงครามอยู่ในกระเป๋าเราแล้ว ดูดิไอ้หงเบ้งเนี่ย มันเล่ห์เหลี่ยมสูงมันมีกลอุบายสูงเรากลับไปตั้งหลักก่อนแล้วค่อยมาสู้มันยังไหว ก็เลยกลับไป ก๊กของหงเบ้งอยู่ฝั่งนึง ลูกน้องก็เลยงง ท่านกุนซือท่านเจรจาไงไอ้ฝั่งนู้นทำไมนุ่นมันกวีกวาดกลับเราไม่กุยกจรกลับบ้านหงเบ้งบอก กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาท่านไม่รู้ได้ยังไงท่านเจรจามันยังไงไม่รู้อ่ะกูเห็นมันทำอย่างนี้ กูก็เริ่มมันถามเรื่องอย่างว่าเรื่องบนเตียง กูก็เลยบอกว่ากูได้ครั้งเดียว มันบอกมันได้3 ครั้ง กูว่ากูไม่ไหวกูปวดเอว คนละเรื่องเดียวกันเลยนะครับ ปัญหาการสื่อสารก็เลยมีเนื่องจากว่าความเข้าใจไม่ตรงกันและเกิดความคลาดเคลื่อนขึ้นมานะครับเช่นลูกน้องกับหัวหน้านะครับเดี๋ยวผมมีใบงาน1ใบนะครับเดี๋ยวแจกคนละ1ใบนะครับ